ยายครับช่วยออกมาสิครับยายเดี๋ยวมันโดนกินนะ
ถอยออกมาดิลูกนี่ไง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 เอาไปเลย ลูกหมานี่
เอ๊ะสวนข้างบ้านเรา เขาไถดินแล้วนี่ เขาไถต้นกระเจี๊ยบหรือยังนะไปดูดีกว่า จะได้เอามาต้มกิน อ้าวต้นกระเจี๊ยบ โดนไถไปแล้วดูดิ โอ้โหลูกเต็มเลยอ่ะ เสียดายจังเลย อืม เอ๊ะ เสียงลูกหมาร้องนี่นะ เฮ้ย ดังมาจากฝั่งนี้นะ เฮ้ย นี่มันลูกหมาจริงๆด้วยใครเอามาทิ้งวะเนี่ย โอ้โห แถวนี้ก็ไม่ได้มีบ้านคนซะด้วย ใครเอามาทิ้งวะเนี่ยน่าสงสารจัง ยายครับยายยายครับมานี่นะครับยาย
อะไรพ่อเด็กอะโวยวายมีอะไรหรือเปล่าวะลูก
ยายครับผมเจอเนี่ยลูกหมาสองตัวเนี่ยดูดิ คุณน่าสงสารเลย
โอ้ย
เนี่ย
นี่อ่ะนี่ยายว่า ไม่รู้หมาจรจัดมาเกิดไว้แถวนี้ไหมลูกเอาไปวางไว้ที่เดิมเผื่อแม่มันอยู่แถวนี้เดี๋ยวแม่มันมากัดเอาไปวางไว้ลูกไปวางไว้ เอาไปวางไว้ที่เดิมเผื่อแม่มันอยู่แถวนี้ลูกสงสัยเป็นลูกหมาจรจัดแน่เลยเอาไปวางไว้
ก็ได้ครับยาย
วางไว้ที่เดิมเลยเรากลับบ้านกันลูกเผื่อแม่หมามันมาเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้แม่มันไม่ไม่อยู่ไม่มีแม่มันเราค่อยเอาเอาลูกหมาแล้วหาบ้านใหม่ให้มันลูก ไปไปไปกลับก่อนไปเริ่มมืดแล้วด้วยไปไป
เฮ้ยยายครับ
เอาอะไร
งูงูจะไปกินลูกหมาครับยายยายนั่นน่ะยาย
ไหนโอ้ไอ้ งูงูงู
ยายครับงู
ทำทำทำไงดีทำไงดี เนี่ย
ยายครับช่วยออกมาสิครับยายเดี๋ยวมันโดนกินนะ
ถอยออกมาดิลูกนี่ไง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 ไปไหมไปไหมนี่ไง
ไอ้
ยายก็ไม่กล้าตีลูกผมโต เอาไปเลย ลูกหมานี่
ยายครับงูไปแล้วครับ
เออ เอ้ยเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะถ้างั้นน้องก็ไปจับลูกหมามาลูกพาไปนอนที่บ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาค่อยหาบ้านใหม่ให้มันลูก
โอเคครับ
ไปไปไว้ที่บ้านเราก่อนพรุ่งนี้ค่อยหาบ้านใหม่ให้มันนะลูกเผื่อใครเอาจะเลี้ยงมั่งเอาไปเลี้ยงเอามาไปไปสงสารมันเดี๋ยวโดนงูกินอ่ะ